ตอนที่ หนึ่ง กำเนิดเทพสงคราม การเป็นขุนพลที่เก่งกาจที่สุดในแผ่นดิน ยินดีต้อนรับสู่ MixlifeJourney อีกครั้งครับ ในยุคที่แผ่นดินจีนลุกเป็นไฟภายใต้สงครามกลางเมือง ชื่อหนึ่งได้ปรากฏขึ้นดุจดาวตกที่เจิดจรัสและอันตราย ชื่อนั้นคือ ลิโป้ ขุนศึกที่ได้รับการขนานนามว่าเป็น ยอดคนในหมู่คน ยอดม้าในหมู่ม้า คือคนเก่งที่สุด ม้าเก่งที่สุด เขาครอบครองทวนกิ่งกาดและขี่ม้าเซ็กเถาซึ่งเป็นความสมบูรณ์แบบที่ยากจะหาใครมาเทียบ แต่คำถามคือ อะไรคือราคาที่เขาต้องจ่ายสำหรับพรสวรรค์ที่เหนือกว่ามนุษย์คนอื่น วันนี้เราจะย้อนไปสู่ช่วงชีวิตที่ยังบริสุทธิ์ของลิโป้ ก่อนที่ความเย่อหยิ่ง ความทะเยอทะยาน และโชคชะตา จะนำพาเขาไปสู่เส้นทางแห่งการทรยศที่ไม่เคยหวนกลับ ความรุ่งโรจน์ของนักรบ กำเนิดและการฝึกฝน เล่าถึงภูมิหลังของลิโป้ในเขตชายแดน ซึ่งเป็นพื้นที่ที่การเอาชีวิตรอดขึ้นอยู่กับความแข็งแกร่งและฝีมือการรบ เขาไม่ได้เติบโตมาในความหรูหรา แต่เติบโตมาในสภาพแวดล้อมที่ต้องต่อสู้เพื่อความอยู่รอดทุกวัน เน้นรายละเอียดเช่น การฝึกฝนที่หนักหน่วง ความรู้สึกภาคภูมิใจในพลังกายที่เหนือกว่าใคร การที่เขาไม่เคยต้องก้มหัวให้ใครในสนามรบ พรสวรรค์ที่สร้างความแตกแยก ลิโป้คือภาพของความสมบูรณ์แบบทางกายภาพ เขาหล่อเหลา แข็งแรง และมีทักษะการรบที่ไม่อาจปฏิเสธได้ แต่พรสวรรค์นี้เองที่สร้างกำแพงระหว่างเขากับคนอื่นๆ เขาไม่เคยต้องพึ่งพาใคร ไม่ต้องวางแผนซับซ้อน เพราะความสามารถส่วนตัวสามารถแก้ปัญหาทั้งหมดได้ ความขัดแย้งภายใน ความรู้สึกโดดเดี่ยวของยอดคน ที่มองเห็นคนอื่นเป็นเพียงตัวประกอบในชีวิตของตนเอง ภายใต้การอุปถัมภ์ของเต่งง้วน การค้นพบ เต่งง้วนซึ่งเป็นขุนศึกที่มีอำนาจในแคว้นเป้งจิ๋ว ได้รับลิโป้มาเป็นบุตรบุญธรรมและผู้ใต้บังคับบัญชาคนสนิท บริบทสังคมและการเมือง ในยุคนั้นการรับบุตรบุญธรรมเป็นวิธีสร้างความจงรักภักดีที่เข้มแข็งที่สุด และเต่งง้วนมองเห็นอาวุธที่ไม่มีใครเทียบได้ในตัวลิโป้ สถานการณ์สำคัญในสมรภูมิ เล่าเรื่องราวการรบที่ลิโป้แสดงความเก่งกาจเหนือมนุษย์ ด้วยทวนกิ่งกาดและม้าเซ็กเถาที่ถูกกล่าวถึงครั้งแรก อธิบายฉากการรบที่ลิโป้บุกฝ่ากองทัพนับพันเหมือนไม่มีตัวตน แสดงให้เห็นว่าชื่อเสียงของเขาไม่ได้มาจากการอวย แต่มาจากความสามารถที่แท้จริง เมล็ดพันธุ์แห่งความทะเยอทะยาน ลิโป้ versus เต็งง้วน แม้จะได้รับความรักและความไว้วางใจจากเต็งง้วน แต่ลิโป้เริ่มรู้สึกว่าอำนาจของเต็งง้วนนั้นเล็กเกินไปสำหรับความสามารถของตนเอง ความขัดแย้งภายใน ความรู้สึกของการเป็นสิงโตที่ถูกล่ามด้วยความภักดีต่อชายที่ด้อยกว่าตนเอง นี่คือจุดที่ความโลภและความทะเยอทะยานเริ่มเติบโตในใจของเทพสงคราม บริบททางประวัติศาสตร์และสังคม ความสำคัญของขุนศึก อธิบายว่าทำไมขุนศึกที่เก่งกาจอย่างลิโป้จึงมีมูลค่าสูงยิ่งในยุคสามก๊ก การเป็นยอดฝีมือเทียบได้กับมีกองทัพติดตัว เพราะเขาสามารถเปลี่ยนผลลัพธ์ของสงครามได้ด้วยตัวคนเดียว บทเรียนที่ชัดเจน ความผิดพลาดที่พบบ่อย ความผิดพลาดแรกของลิโป้คือ การพึ่งพาความสามารถส่วนตัวมากเกินไป จนละเลยการพัฒนาทักษะด้านอื่น ๆ เช่น การเมือง การวางแผน และที่สำคัญที่สุดคือ ความสามารถในการอ่านใจคน ความสำเร็จที่แท้จริง ความสำเร็จของเขาในตอนเริ่มต้นคือ การที่เขาสามารถนิยามตัวเองให้เป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่งที่ไม่มีใครแทนได้ การเป็นยอดฝีมืออันดับหนึ่ง คือรากฐานของอำนาจที่เขาได้รับในเวลาต่อมา ถ้าคุณมีพรสวรรค์เหนือกว่าคนอื่นอย่างไม่มีข้อกังขา คุณคิดว่าความภักดียังคงเป็นสิ่งที่ต้องแลกมาด้วยความทะเยอทะยานที่ไม่มีที่สิ้นสุดหรือไม่
ตอนที่สอง หอกสังหารและบิดรบุญธรรม ความสัมพันธ์ที่จบลงด้วยการทรยศ เต่งงวน เราทิ้งคำถามไว้กับความภักดีที่สั่นคลอนของลิโป้ต่อเต่งงวน และในตอนนี้ พรสวรรค์อันยิ่งใหญ่ของเขากำลังจะถูกทดสอบด้วยอำนาจและความโลภ ผู้ที่เข้ามาพร้อมกับการทดสอบนี้คือ ตั๋งโต๊ะ ขุนศึกผู้เหี้ยมโหดที่กำลังควบคุมอำนาจในราชสำนักฮั่น ในตอนนี้เราจะเห็นว่า แค่คำพูดและของล่อใจ สามารถทำลายความสัมพันธ์ที่ควรจะมั่นคงที่สุดได้อย่างไร และการทรยศครั้งที่หนึ่งจะฝังรากลึกในจิตใจของลิโป้ได้อย่างไร การเผชิญหน้ากับอำนาจมืด ตั๋งโต๊ะ บริบทการเมือง เล่าถึงความวุ่นวายเมื่อตั๋งโต๊ะเข้ายึดอำนาจในเมืองหลวง และการต่อต้านจากเต่งงวน ลิโป้ถูกส่งไปเป็นแนวหน้าในการเผชิญหน้ากับกองทัพตั๋งโต๊ะ ซึ่งเป็นการปะทะกันของความโหดเหี้ยมและความสง่างาม การสังเกตการณ์ ตั๋งโต๊ะไม่ได้มองลิโป้เป็นศัตรู แต่เป็นทรัพย์สินที่หายาก เขามองเห็นความอ่อนแอที่ซ่อนอยู่ภายใต้ความแข็งแกร่งของลิโป้ นั่นคือความทะเยอทะยานที่ไม่รู้จักพอ กรณีศึกษา ม้าเซ็กเทาและคำล่อลวง ของล่อใจที่ปฏิเสธไม่ได้ ตามโต๊ะส่งคนสนิทนำของกำนัลไปมอบให้ลิโป้ โดยเฉพาะม้าเซ็กเทา ม้าศึกที่ไม่มีใครเทียบได้ และเงินทองมหาศาล อธิบายความรู้สึกของลิโป้ที่ได้สัมผัสกับม้าเซ็กเทา มันเป็นเพื่อนร่วมทางที่คู่ควรกับยอดฝีมืออย่างเขา ความต้องการความสมบูรณ์แบบนี้ทำให้เขามองข้ามความภักดีต่อบิดาบุญธรรมไปอย่างสิ้นเชิง
คำพูดที่ทรงพลัง ตังโต๊กไม่ได้แค่เสนอเงิน แต่เสนอสถานะและอำนาจที่ยิ่งใหญ่กว่าที่เต่งง้วนจะให้ได้ ความขัดแย้งภายใน ลิโป้เริ่มเปรียบเทียบเต่งง้วน ซึ่งมีขีดจำกัด กับตังโต๊กซึ่งไม่มีขีดจำกัด ความรู้สึกว่าตนเองสมควรได้รับสิ่งที่ดีกว่านี้ ผลักดันให้เขาตัดสินใจครั้งสำคัญ การทรยศครั้งที่หนึ่ง เลือดที่เปื้อนมือ ฉากจบของเต่งง้วน ลิโป้ตัดสินใจสังหารเต่งง้วนบิดาบุญธรรมของเขาด้วยมือของตนเอง และนำศีรษะไปมอบให้ตั๋งโต๊ะเพื่อแสดงความภักดี อธิบายความรู้สึกหลังการสังหาร ความเย็นชา ความรู้สึกโล่งใจที่หลุดพ้นจากข้อจำกัด และการที่เขาต้องยอมรับความโหดเหี้ยมเพื่อให้ได้มาซึ่งอำนาจ ความผูกพันใหม่ ตังโต๊ะรับลิโป้เป็นบุตรบุญธรรมคนใหม่ และมอบตำแหน่งสำคัญให้ บริบทสังคม การทรยศครั้งนี้ทำให้ลิโป้ได้อำนาจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต แต่ก็สร้างรอยด่างที่ไม่ลงมือเลยในสายตาของสาธารณชน บทเรียนที่ชัดเจน ความผิดพลาดที่พบบ่อย ลิโป้เชื่อว่า ทรัพย์สิน หรือม้าเซ็กเทามีมูลค่ามากกว่าความภักดี และความผิดพลาดที่ใหญ่ที่สุดคือ การประเมินตั๋งโต๊ะต่ำไป เขาคิดว่าตนเองควบคุมสถานการณ์ได้ แต่เขาเป็นเพียงเครื่องมือที่มีค่าที่สุดของตั๋งโต๊ะเท่านั้น ความสำเร็จที่แท้จริง เขาประสบความสำเร็จในการเข้าถึงอำนาจสูงสุดในเมืองหลวงอย่างรวดเร็ว ด้วยความสามารถส่วนตัวและการตัดสินใจที่เหี้ยมโหด เมื่อคุณได้รับสิ่งที่เรียกว่าสมบูรณ์แบบ หรือม้าเซ็กเทาแบบนี้ แต่อยู่บนรากฐานของการทรยศ คุณคิดว่าความสุขที่ได้รับนั้นจะยืนยาวได้อย่างไร
ตอนที่ สาม ความวุ่นวายในฉางอัน ภายใต้เงาอำนาจของตั๋งโต๊ะและการล่มสลาย ลิโป้ได้มาเซ็กเทาและอำนาจสูงสุดในเมืองหลวง แต่คำถามคือ อำนาจที่สร้างบนการทรยศจะนำมาซึ่งความสงบสุขได้จริงหรือ ในตอนนี้เราจะเห็นว่าชีวิตของลิโป้ภายใต้การคุ้มครองของตั๋งโต๊ะเต็มไปด้วยความตึงเครียดและความหวาดระแวง แม้จะเป็นลูกบุญธรรมก็ตาม แต่ลิโป้ก็ไม่ได้เป็นอิสระ เขายังคงต้องเผชิญหน้ากับความเหี้ยมโหดของตั๋งโต๊ะและความขัดแย้งกับคนใกล้ชิด ซึ่งจะนำไปสู่การทรยศครั้งที่สองที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ชีวิตในเมืองหลวงที่เต็มไปด้วยความหวาดระแวง ความรุนแรงที่ควบคุมไม่ได้ ตั๋งโต๊ะปกครองเมืองหลวงด้วยความรุนแรงอย่างไร้เหตุผล และลิโป้ต้องเป็นผู้ลงมือทำสิ่งสกปรกให้กับบิดาบุญธรรม บริบทการเมือง ลิโป้ถูกมองว่าเป็นสุนัขที่ดุร้ายของตั๋งโต๊ะ สร้างความเกลียดชังจากขุนนางและประชาชนอย่างหนัก
ความไม่ไว้วางใจ แม้จะเรียกว่าบิดาบุญธรรมก็ตาม แต่ตังโต๊ะก็ไม่เคยไว้วางใจลิโป้จริงๆ ลิโป้ต้องคอยรับใช้ตังโต๊ะอยู่เสมอ และต้องระวังตัวจากอารมณ์ที่ขึ้นลงของเขา อธิบายความรู้สึกของลิโป้ที่ต้องพกอาวุธติดตัวตลอดเวลา แม้กระทั่งในที่ส่วนตัวของตั๋งโต๊ะ ความรู้สึกของการเป็นเครื่องมือที่ถูกใช้งาน แทนที่จะเป็นผู้มีอำนาจที่แท้จริง กรณีศึกษาจุดเริ่มต้นของความขัดแย้งภายใน ความกลัวต่อความตาย มีเหตุการณ์ที่ตั๋งโต๊ะเกิดอารมณ์โมโห และขว้างทวนใส่ลิโป้ โชคดีที่ลิโป้หลบได้ แม้จะเป็นเทพสงคราม แต่ความกลัวตายก็เกิดขึ้นได้เมื่อเผชิญหน้ากับอำนาจเบ็ดเสร็จ ลิโป้รู้สึกถูกหยามเกียรติ และความภักดีที่สร้างขึ้นก็พังทลายลงในเสี้ยววินาทีนั้น การระบายอารมณ์กับคนรอบข้าง ลิโป้เริ่มมีปัญหากับเตียวเซียน สาวใช้คนโปรดของตั๋งโต๊ะ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์อันซับซ้อนที่เต็มไปด้วยความเสี่ยง การวางแผนลับและถูกชักจูง การเข้ามาขององอุน ซึ่งเป็นขุนนางผู้จงรักภักดีต่อราชวงศ์ฮั่น มองเห็นรอยร้าวระหว่างลิโป้กับตั๋งโต๊ะ และเริ่มวางแผนใช้ลิโป้เป็นเครื่องมือในการกำจัดตั๋งโต๊ะ ความเหงาของลิโป้ องอุนใช้กลยุทธ์ที่เรียบง่ายแต่ได้ผล นั่นคือการให้เกียรติและการรับฟัง ซึ่งลิโป้ไม่เคยได้รับจากตั๋งโต๊ะเลย ความขัดแย้งภายใน ลิโป้ถูกดึงดูดเข้าหาคนที่ให้ความเคารพในความสามารถของเขาอย่างแท้จริง แทนที่จะเป็นคนที่ใช้งานเขาอย่างโหดร้าย บทเรียนที่ชัดเจน ความผิดพลาดที่พบบ่อย ลิโป้ล้มเหลวในการเข้าใจว่าอำนาจที่ไร้ขีดจำกัด จะนำมาซึ่งความหวาดระแวงที่ไม่สิ้นสุด เขาไม่ได้เรียนรู้จากเหตุการณ์ที่สังหารเปงง้วน และยอมให้ตัวเองตกอยู่ในวังวนของการถูกควบคุม และถูกใช้เป็นเครื่องมืออีกครั้ง ความสำเร็จที่แท้จริง ลิโป้เริ่มตระหนักถึงความไม่ปลอดภัยในชีวิตภายใต้ตั๋งโต๊ะ และพยายามมองหาทางออก แม้ว่าทางออกนั้นจะถูกกำหนดโดยแผนการของอ้องอุนก็ตาม เมื่อคุณถูกใช้เป็นอาวุธที่สร้างความหวาดกลัว คุณจะสามารถหาความรักที่บริสุทธิ์และแท้จริง เพื่อหลุดพ้นจากวังวนแห่งความรุนแรงได้จริงหรือ
ตอนที่ สี่ วงจรแห่งการทรยศ นางเตียวเซียนและการล้างแค้น ตั๋งโต๊ะ คำถามของเราคือ ความรักที่บริสุทธิ์จะช่วยขุนศึกที่มือเปื้อนเลือดได้จริงหรือไม่ ในตอนนี้วงล้อแห่งโชคชะตาถูกหมุนด้วยแผนการที่ละเอียดอ่อนที่สุดของอ้องอุ่น โดยมีนางเตียวเซียนเป็นหัวใจของกลลวง เล่าเสริมว่าเตียวเซียนคือสัญลักษณ์ของความงามที่สามารถเปลี่ยนการเมืองได้ เราจะเห็นว่าความโลภในอำนาจของตั๋งโต๊ะและความโหยหาความรักของลิโป้ถูกนำมาใช้เป็นเครื่องมือในการทำลายอำนาจที่ชั่วร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์สามก๊กได้อย่างไร และการทรยศครั้งที่สองจะเกิดขึ้นท่ามกลางฉากรักสามเศร้าที่แสนอันตราย
กรณีศึกษากลยุทธ์นางงาม แผนการของอองอุน อองอุนวางแผนมอบเตียวเซียนให้กับตั๋งโต๊ะในฐานะอนุภรรยา แต่ได้แอบมั่นหมายกับลิโป้ไว้ก่อน บริบทสังคม การมอบหญิงงามให้เป็นการแสดงความภักดีต่อตั๋งโต๊ะ แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นการสร้างความขัดแย้งในใจของลิโป้ ความรักที่หลงไหล ลิโป้หลงไหลในตัวเตียวเซียนอย่างรวดเร็ว อธิบายความรู้สึกของลิโป้ที่โหยหาความอ่อนโยนและความรักที่แท้จริง หลังจากที่เขาใช้ชีวิตอยู่กับความรุนแรงมานาน เตียวเซียนเป็นเหมือนร่มเงาที่ให้ความสงบทางจิตใจ ความขัดแย้งในห้องส่วนตัว การเผชิญหน้า ลิโป้แอบไปพบเตียวเซียนหลายครั้ง และเตียวเซียนใช้ความสามารถทางการแสดง เพื่อทำให้ลิโป้เชื่อว่า เธอถูกตั๋งโต๊ะข่มเหง อธิบายฉากสำคัญที่ลิโป้พบเตียวเซียนที่ศาลา และคำพูดของเตียวเซียนที่ว่า เธอไม่สามารถทนอยู่กับสัตว์ร้ายได้อีกต่อไป ความโกรธของลิโป้ไม่ได้เกิดจากความรักเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากความอิจฉาและความรู้สึกถูกท้าทายอำนาจ การทรยศครั้งที่สอง จุดจบของตั๋งโต๊ะ การตัดสินใจ อองอุ่นใช้จังหวะที่ความโกรธของลิโป้ถึงขีดสุด ยุยงให้เขาสังหารตั๋งโต๊ะ ความขัดแย้งภายใน ลิโป้รู้ว่าการสังหารตั๋งโต๊ะจะเป็นการทรยศครั้งที่สองต่อบิดาบุญธรรม แต่ความโลภในตัวเตียวเซียน ความแค้นที่ถูกขว้างทวน และความต้องการอำนาจสูงสุดทำให้เขาตัดสินใจ ฉากสังหาร ลิโป้ สังหารตั๋งโต๊ะต่อหน้าขุนนางมากมาย อธิบายความรู้สึกสะใจของผู้คน และการเปลี่ยนแปลงสถานะของลิโป้ จากลูกสมุนชั่วร้าย กลายเป็นวีรบุรุษชั่วคราวที่ปลดปล่อยเมืองหลวง ผลลัพธ์ของชัยชนะ ความโดดเดี่ยวอีกครั้ง แม้จะกำจัดตั๋งโต๊ะได้ แต่ลิโป้กลับไม่สามารถควบคุมอำนาจในราชสำนักได้ และถูกขุนศึกที่จงรักภักดีต่อตั๋งโต๊ะไล่ล่า ทำให้เขาต้องหลบหนีออกจากเมืองหลวงอย่างรวดเร็ว บทเรียนที่ชัดเจน ความผิดพลาดที่พบบ่อย ลิโป้เชื่อว่าความรักและอำนาจสามารถได้มาด้วยกำลังเพียงอย่างเดียว เขาไม่เข้าใจกลไกทางการเมืองที่ซับซ้อนของอองอุ่น และไม่สามารถใช้สถานะวีรบุรุษเพื่อสร้างฐานอำนาจที่มั่นคงได้ ความสำเร็จที่แท้จริง เขาประสบความสำเร็จในการล้างแค้นให้กับความหวาดระแวงและความหยามเกียรติที่ได้รับจากตั๋งโต๊ะ แต่ความสำเร็จนี้มีอายุสั้นมาก คุณคิดว่าลิโป้เลือกทรยศตั๋งโต๊ะเพราะรักแท้หรือเพราะความต้องการที่จะได้ในสิ่งที่ตัวเองอยากได้ ซึ่งเป็นรากฐานของการทรยศทุกครั้งในชีวิตของเขา
ตอนที่ ห้า เจ้าแห่งความพ่ายแพ้ การแย่งชิงแผ่นดินกับโจโฉและเล่าปี่
ลิโป้ถูกขับไล่ออกจากเมืองหลวง กลายเป็นขุนศึกไร้แผ่นดิน แต่เขายังคงเป็นยอดฝีมือที่ไม่มีใครอยากเป็นศัตรูด้วย ในตอนนี้เราจะเห็นว่าอัจฉริยะในสนามรบที่ไม่สามารถควบคุมอารมณ์ และคำพูดของตนเองได้ จะกลายเป็นเจ้าแห่งความพ่ายแพ้อย่างไร เราจะสำรวจช่วงเวลาที่ลิโป้เข้าพัวพันกับโจโฉและเล่าปี่ ผู้ที่ใช้สติปัญญาและความเมตตาในการเอาชนะพละกำลังของลิโป้ การเร่ร่อนและคำขอพึ่งพิง ความไม่มั่นคง ลิโป้ต้องเร่ร่อนไปหาขุนศึกอื่นๆ เพื่อขอพึ่งพิง แต่ทุกคนต่างรู้ประวัติการทรยศของเขา อธิบายความรู้สึกของลิโป้ที่ความภาคภูมิใจถูกทำลายลง เมื่อเขาต้องลดตัวลงไปขอความช่วยเหลือจากคนที่ด้อยกว่าในสนามรบ การเข้าสู่ชีจิ๋ว เล่าถึงการที่ลิโป้ได้เล่าปี่เป็นที่พึ่งพิง เล่าปี่มอบเมืองชีจิ๋วให้เขาพักพิงชั่วคราว แต่ความเย่อหยิ่งของลิโป้ทำให้เขาไม่สามารถอยู่ภายใต้การปกครองของเล่าปี่ได้อย่างสงบ กรณีศึกษา การเป็นขุนศึกที่เอาแน่เอานอนไม่ได้ การทำลายพันธมิตร ลิโป้ใช้โอกาสที่เล่าปี่ออกไปรบกับคนอื่น ยึดเมืองชีจิ๋วจากเล่าปี่ การทรยศครั้งที่สาม การกระทำที่ขาดวิสัยทัศน์หนีทำให้ลิโป้สร้างศัตรูที่แข็งแกร่งที่สุดขึ้นมาพร้อมกันสองคนคือ โจโฉที่ไม่ไว้ใจเขาอยู่แล้ว และเล่าปี่ผู้ที่ให้ความเมตตาแก่เขา อุปนิสัยที่ไม่เหมาะเป็นผู้นำ ในฐานะผู้ครองชีจิ๋วลิโป้ล้มเหลวในการบริหารจัดการ เขาติดสุรา เชื่อคำยุยงง่าย และลงโทษคนใกล้ชิดอย่างไร้เหตุผล อธิบายความรู้สึกของข้าราชการที่ต้องอยู่ภายใต้การปกครองที่เอาแน่เอานอนไม่ได้ของลิโป้ ที่ซึ่งคำสั่งอาจเปลี่ยนไปทุกวัน การเผชิญหน้ากับโจโฉ กลยุทธ์เหนือพลัง โจโฉไม่ได้สู้กับลิโป้ด้วยกำลัง แต่ใช้การล้อมเมืองและอดทน เขาเข้าใจว่าลิโป้จะทำลายตัวเองจากภายในด้วยอารมณ์ที่ควบคุมไม่ได้ บทเรียนที่ชัดเจน ข้อผิดพลาดที่พบบ่อย ลิโป้ล้มเหลวในการเรียนรู้จากประวัติศาสตร์ของตนเอง เขาเชื่อว่าชัยชนะในวันนี้จะสร้างความมั่นคงในวันพรุ่งนี้ได้ เขาไม่เข้าใจว่าความภักดีที่หายไปไม่สามารถซื้อกลับมาได้ด้วยกำลัง ความสำเร็จที่แท้จริง แม้จะเป็นเจ้าแห่งความพ่ายแพ้ แต่ลิโป้ก็ยังเป็นบททดสอบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโจโฉและเล่าปี่ การอยู่รอดมาได้จนถึงจุดนี้ แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการเอาตัวรอดที่ไม่ธรรมดา เมื่อคุณมีอำนาจในการทำลายมิตรได้ง่ายพอๆกับทำลายศัตรู คุณคิดว่าความโดดเดี่ยวจะเป็นบทลงโทษที่ยุติธรรมที่สุดหรือไม่
ตอนที่ หก จุดจบที่ไหเหมิน บทสรุปของวีรบุรุษที่ถูกความโลภครอบงำ เรามาถึงจุดจบของการเดินทางของลิโป้ ขุนศึกที่รุ่งโรจน์และล้มเหลวที่สุดในประวัติศาสตร์สามก๊ก หลังจากทำลายทุกพันธมิตรด้วยมือของตนเอง ลิโป้ถูกโจโฉและเล่าปี่ล้อมอยู่ที่เมืองแห่ฝือ ในตอนนี้เราจะเห็นว่า ความโดดเดี่ยวและการทรยศที่เขาเคยมอบให้คนอื่นกำลังย้อนกลับมาทำลายตัวเขาเองอย่างไร เราจะสรุปบทเรียนสำคัญของลิโป้ และถามคำถามสุดท้ายที่นิยามชีวิตของเขา
การถูกล้อมและภาวะผู้นำที่พังทลาย การป้องกันที่สิ้นหวัง ลิโป้แสดงความกล้าหาญและความสามารถในการรบที่เหนือมนุษย์ในการป้องกันเมือง แต่ผู้นำที่เอาแน่เอานอนไม่ได้ทำให้ขวัญกำลังใจของทหารตกต่ำ อธิบายความรู้สึกสิ้นหวังของลิโป้ที่ต้องพึ่งพาพลังกายอย่างเดียว ในขณะที่กองทัพของโจโฉใช้น้ำท่วม และกลยุทธ์ที่เหนือกว่า คำแนะนำที่ถูกปฏิเสธที่ปรึกษาคนสนิทของลิโป้ เช่น ตันกง ได้เสนอแผนการที่ดีแต่ลิโป้ปฏิเสธที่จะฟังพวกเขา เพราะความเย่อหยิ่งและติดสุรา ความขัดแย้งภายใน เขาไม่สามารถยอมรับว่าปัญญาของคนอื่น มีค่ากว่าพละกำลังของตนเอง กรณีศึกษา การทรยศครั้งสุดท้ายที่สะท้อนการกระทำในอดีต การทรยศจากคนใกล้ชิด ทหารและขุนศึกใต้บังคับบัญชาของลิโป้ เช่น ซงเหียน และงุยเผา ตัดสินใจจับกลุ่มลิโป้ในขณะที่เขากำลังนอนหลับ และมอบตัวเขาให้กับโจโฉ ความน่าเศร้าคือการที่ลิโป้ถูกทรยศโดยคนที่เขาควรจะให้ความภักดี ซึ่งเป็นการกระทำที่สะท้อนถึงการสังหารเต็งง่วนและตั๋งต๋อในอดีต การร้องขอชีวิตต่อโจโฉ ลิโป้ถูกมัดและนำตัวไปหาโจโฉ เขาพยายามต่อรองชีวิตโดยเสนอตัวเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาที่ซื่อสัตย์ แต่เล่าปี่ได้กล่าวคำพูดสำคัญที่ยุติชะตากรรมของเขา ท่านไม่เห็นจุดจบของเตงง่วนและตั๋งตกหรือ จุดจบที่ไบเหมิน การประหารชีวิต โจโฉสั่งประหารชีวิตลิโป้ที่เมืองแห่ฝือ บริบททางประวัติศาสตร์ นี่คือจุดจบที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ของขุนศึกที่แม้จะเก่งกาจแต่ไร้ซึ่งคุณธรรมและความจงรักภักดี บทเรียนที่ชัดเจน ข้อสรุปสุดท้าย ความผิดพลาดที่ยิ่งใหญ่ของลิโป้คือการที่เขาไม่เคยเข้าใจว่า ความภักดีและความไว้ใจมีค่ามากกว่าความสามารถส่วนตัว ความสามารถทางกายภาพของเขาทำให้เขาสามารถทำลายกำแพงได้ แต่ไม่สามารถสร้างสะพานเชื่อมใจคนได้ มรดกที่แท้จริง ลิโป้ทิ้งมรดกไว้ในฐานะเทพสงครามผู้ยิ่งใหญ่ที่สุด แต่เป็นผู้นำที่ล้มเหลวที่สุด เรื่องราวของเขาคือบทเรียนที่สอนว่า พลังที่ไร้ศีลธรรมและปัญญาจะนำมาซึ่งการล่มสลายเสมอ ความสามารถที่เหนือมนุษย์จะพาเราไปได้ไกลแค่ไหน ถ้าเราไม่มีความเชื่อใจจากใครเลยในชีวิตครับ เพื่อไม่ให้คุณพลาดทุกการเดินทางของพวกเรา ขอรบกวนทุกท่านช่วยกดไลค์ กดติดตาม และกดแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจและติดตามเรื่องราวต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ